สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel ของเกดนะคะ วันนี้เกดจะพาเพื่อนๆมาปลูก lithops กับ conophytum ตัวนี้เป็น lithops นะคะ อันนี้นะ แล้วก็อันนี้โอ้ย นี่นะคะ คือช่วงนี้เกดชอบปลูก lithops มากอะทุกคน แล้วก็เกดก็เลยเมื่อวานไป F ได้ conophytum มาตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ เนี่ยน่ารัก อันจิ๋วหลิวนะคะ น้องเนื้อนุ่มๆ ใสๆ แสงตรงนี้ที่บ้านเกดมันก็จะแสงเข้าไม่ค่อยถึงหน่อยนะ ภาพมันก็จะมืดไปนิดนึง แต่เดี๋ยวจะเอา ภาพตรงที่แสงมันส่องถึงให้ดูนะคะ เรามาลงมือปลูกกันเลยค่ะ อันนี้เป็นดินที่เกดใช้ปลูกนะคะ พยายามให้น้องดินน้องโป่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า lithops อะ เขาอยู่ชื้นไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าชื้นแล้วจะตาย อันนี้เกดจะปลูก conophytum ก่อนละกันนะ ตักดินใส่ อันนี้เกดไป F มาได้นะคะ ถ้าใครสนใจเกดก็ขายต่ออ้อเกดเปิดร้านขายต้นไม้ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เรื่องร้านขายต้นไม้ lithops หรือว่า conophytum เนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ได้นะคะ ในการปลูกเขานะ ดินก็ให้โป่งกว่า lithops แต่ว่าบางส่วนที่เกดไปดูมา เขาก็บอกว่าใช้ดินเดียวกับ lithops ได้เลยนะคะ ช่วงที่เอาลงปลูกแรกๆก็รดน้ำน้องทีหน่อยรากจะได้เดินนะ หลังจากนั้นก็ให้รดเป็น อาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่ ปลูกตัวนี้ก่อน ช่วงนี้เกดชอบปลูก lithops มากนะคะ คือเกดปลูก lithops ได้ 2-3 เดือนแล้วแหละ ก็มีตายบ้างนะคะ อย่างต้นเล็กๆ เกดพยายามรดน้ำเขาน้อยๆหน่อยนะคะ แล้วก็เกดจะเอาหินนี่นะคะโรยหน้ากระถางน้องไป เขาบอกว่าวิธีสังเกตว่าเมื่อลงปลูกแล้วรากน้องเดินไหมนะคะ ให้สังเกตตรงหัวเขาตรงนี้นะคะ ว่าถ้ามันเหี่ยวอ่ะ ก็คือรากยังไม่เดินก็ให้ ขุดขึ้นมา ล่อรากอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้ารากเดินแล้วนะคะ หัวเขาจะใสๆ ใสๆเต่งๆนะคะ เสร็จแล้ว ต้นต่อไปก็จะเป็น lithops กับ นี่น้องโป่งนะคะ lithops เขียวกับน้องโป่ง นี่สองต้น ต้นนี้ซื้อมานะคะ แต่ต้นนี้แม่ค้าแถมมาให้ อันนี้นะคะเสร็จแล้ว อันนี้เกดจะไม่โรยหินประคองต้นเขานะ เพราะว่าหลังจากที่เกดปลูกแล้วเกดจะตั้งลืมไว้เลยนะคะ เกดจะไม่ไปยุ่งไม่ไปอะไรกับเขา หินเวลาที่โรยหน้าดินนะคะ ถ้าสมมติว่ามันหนักเกินไปหรือว่า มันเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ น้องโดนบาดได้นะคะ เกดก็จะ ตัดปัญหาเลยก็คือไม่โรยเลยนะคะ แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ตั้งไปเลย แล้วรากเขาก็จะมา ถ้าเราแบบไปยกดูเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ย รากมันจะกระทบกระเทือนนะคะ ต้นมันก็จะช้ำๆ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกดแบบส่องแล้วส่องอีกส่องแล้วส่องอีกนะคะ ทำให้แบบต้นเขานี่แบบช้ำอะ ปุ๋ย ที่เกดใช้นะคะ เกดจะใช้เป็นปุ๋ยตัวเดียวกับแคคตัสนะคะ แต่ว่า ให้ใส่ในปริมาณน้อยหน่อยนะ บางฟาร์มเขาก็บอกมาอย่างนี้ แต่ถ้าบางคนซีเรียสหน่อยกลัวน้องเน่าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เวลาปลูกก็ปลูกแค่ให้รากน้องนะคะ จุ่มลงไป ในดิน อันที่จริงอ่ะต่างประเทศเขาจะปลูกให้เหลือแต่หน้านะคะ แต่ว่าที่ประเทศไทยมันเป็นร้อนชื้นไง ถ้าเราปลูกไปแบบนั้นนะโคนต้นน้องจะชื้นนะคะ แล้วก็จะทำให้น้องแบบเน่าได้ เราก็เลยปลูกจุ่มให้แค่รากนะคะ จุ่มลงดิน หน้าก็ยังเหลืออยู่ ลำต้นก็ยังโผล่ออกมาอยู่นะคะ อย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมแสงมันน้อย แต่เดี๋ยวเกดจะถ่ายแสง ที่มันเยอะๆให้ดูอีกที นี่นะคะ เสร็จแล้ว ถ้า lithops เนี่ยให้รดน้ำเมื่อต้นเหี่ยวอย่างต้นนี้นะคะ ก็เหี่ยวแล้ว น้องๆสามต้นเนี่ยคือเกดก็จะรดน้ำแต่เกดจะชอบรดน้ำช่วงเย็น เพราะว่าถ้ารดช่วงเช้าหรือช่วงที่มันมีแสงอาทิตย์อะเกดกลัวว่าความร้อนนะคะ มันจะทำให้น้องแบบต้นไม้มันไหม้อะไรเงี้ย มันจะสุกเอานะคะ ก็เลยจะรดช่วงเย็น ช่วงเดียวเลยนะคะ lithops เกดใช้เวลาเดือนนึงก็จะรดอยู่ประมาณครั้งสองครั้งนะ ต่อเดือนนะคะ ไม่เอาเกินนั้นนะ เสร็จแล้วค่ะ อ้อลืมฝากร้านต้นไม้ของเกดด้วยนะคะ คือเกดเปิดขายมาได้สักพักแล้วจะเป็นพวก lithops แคคตัสไม้อวบน้ำนะคะ เดี๋ยวเกดขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะคะ เกดขายทั้งในเฟซแล้วก็ใน IG ใครสนใจหรืออะไรก็ลองเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันดูได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ